คนนี้ชื่อ
เกมนี้นะครับ
ผมครับ
เกมนี้มีไฟกระโดดแล้ว
ไม่มีจำครับ
นี่โอ๊ตผม
เกมนี้มีไฟกระโดดแล้วก็เป็น
จิน
ครับแบบน่ารักครับ
เรียกผมจินได้
ไม่เกมไม่มันอ่านว่า พวกคุณอ่านผิดหรือเปล่ามันอ่าน
ครับ
น้ำกูจะรวด
ว่าเกม
ด้วย
โอ้ยอะไรเนี่ย
รั่วจัดรั่วจัดมาตามผมมาครับตามผมมาครับ
เปิดไฟไงเนี่ย
เออใช่ใช่ใช่
ผมจำทางได้อยู่อะ ไม่มีแต่หน้าวะ
ไปไปหนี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 
โอ้ยพาคุณไปขายใจครับ
โอ๊ต
อยากได้ผล
ขอโทษ เอ้ยไอผมตัวละครแม่งดำจนไม่
เอา กลับมาก่อนกลับมาก่อนครับ
เห็นตัวแล้วอ่ะ เฮ้ย
พาไปขายตัวไหมเนี่ย
รั่วรั่วรั่ว เออตัวดำเกิน
ไอผมเข้ามาตรงนี้
<laughs> รั่วอะไรเนี่ยอะไรนะ
ไปทางไหนทางมันวะ ไอผมอยู่ไหนเนี่ย
ทางไหนอะจำไม่ได้ เอ้า
คุณตอบ
อะไร
ตัว โคตรน่ารักเลย
รั่วจัด
เอาไอ้นี่บอดี้เชมิ่ง
เนี่ยครับทางเข้านะ เนี่ยครับทางเข้าเนี่ย เปิดเลยครับ เอา เปิดแล้วเปิดแล้วครับ
ฉันกดเช็ค
นี่แบบน่ารักครับ
เด็ก
เออพูด ไม่เห็น
โอ้โห แม่ง
มองไม่เห็นเลย
คุณกลัวอะไรนะ
ทางหายไปไหนวะ
มันไม่มีอะไรให้ผมเปิดทำไม
เปิด
โหมืดจัด
โอ้ยกอด
เออว่างั้น
มัน
ศูนย์รวมแมงวันเนี่ย
เบียวจัด
เบียวเบียวเบียวจัดเบียว
Let me in Let me out bro เอาไป
จัด เฮ้ยผมไม่มีไฟวะผมเปิดไฟไม่เป็น
เอา โอ๊ต
ไม่ได้เล่นนาน
เอาอยู่นี่อยู่นี่
เอ้ ย six seven โอ้
เปิดพี่เอา เปิดไม่ได้ครับ
มันเปิดไม่ได้จะไปยังไงอ่ะ
นี่ครับทางนี้ครับ
รั่วแล้ว
ทางนี้ครับ
ไม่ไหวแล้ว
เอา
รั่ว
เปิดไงวะ เขาบอกว่าต้องหาคุณ หากุญแจ
ไอ้พวกมันอยู่ไหนเนี่ย
ไม่ต้องหาไปครับไปครับ กลับทางเดิมก่อนครับกลับทางเดิมก่อน
เออ
ผมกลัวผมกลัว
เอ้าหลงทาง ตัวแม่งก็ดำอยู่แล้ว
เอออยู่ไหนเนี่ย เลย
ยิ่งหาไม่เจอ
เปิดไฟไงก่อน
หลงทาง หลงทางเฉย แล้วไปไหนวะ
จะนอนแล้วเหรอ
จัดตันไปเลยผมไม่ได้รีสิ
<laughs> ตัวก็ดำ
นี่ปะรั้วเนี่ย
ตัวดำเฉย
เออ ลงทาง
เอ้า
เนี่ย มิสเตอร์เจมส์ผมหลงเนี่ยโอ้
โอ้ ตายแล้วกู
เพื่อนก็หาย เพื่อนก็หาย
ทรงนี้ดู YouTube มา
เอ้ยกลับไปที่เดิม กลับไปที่เดิมครับกลับไปที่ยิมก่อนกลับไปที่ยิมก่อนผมรู้แล้วผมรู้แล้ว
เอาแล้วเอาแล้ว พี่ชาย speedrun
เนี่ย
แต่ละตัง
มามามา
โอ
มามาวันนี้ก็จะมา
้
speedrun
Let me out
โอ้ ประตูที่ไหน รั่วรั่ว
ผมไม่อยากอยู่กับดิดดี้
ไม่ไม่ไม่ ผมโชว์ ผมโชว์เปิดประตู
เฮ้ยนั่นไงเฮ้ยผีผี ผี นั่น ผี
โอ้ my god มันเปิดประตูแอบเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยอะไรครับ
เอาอีกอะ
เฮ้ย
เอาหายไปแล้วเอา
ช่วยด้วยครับช่วยด้วยครับ
เอา
ออกไงวะเนี่ย เดี๋ยวหากุญแจก่อน
เอ้ย
พวกนี้ body shaming ว่ะเอ็ด
เหมือนมาวิ่งเล่นนะ
ไม่ใช่เจ้าผีดิเดินผ่านไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยผี
เอา ผมเจอประตูแล้วผมเจอประตูแล้วคุณมิสเตอร์เจมส์
ตูแม่ง
อะไหน
เอ้ยอะไรวะ
อยู่ใน
หากุญแจต่อได้ไอ้พวก
มิสเตอร์เจมส์
body shaming
เฮ้ยนั่นไง
เจอประตูแล้วเนี่ย
เฮ้ย
มิสเตอร์เจมส์กูไปไหน
มันไป
หน้าประตูเนี่ยมิสเตอร์เจมส์เนี่ย
มาแล้ว เอาผิดทาง
เอาหุ้ยมิสเตอร์เจมส์กูหาย
ที่ไหนวะ
นี่ครับ เนี่ยประตู
ยิมเหรอ
เฮีย
ไม่ได้เหี้ยกู
เฮ้ย
เรียกผมชินก็ได้ครับ
แค้นแค้น
มิสเตอร์เจมส์ครับกลับมาก่อนครับ
เป็นแบบนี้กูแค้น
ยี่มิสเตอร์เจมส์กู
โอ้โห
มิสเตอร์เจมส์กูหาย เฮีย ทางนี้ครับทางนี้ครับทางนี้ครับ เนี่ยประตูครับ นี่ครับประตูครับ
ดูต้องยิ้มอ่ะ
เจอแล้วครับ เฮ้ยเปิดได้เลยเว้ย
เฮ้ย ยิ้ม
เรียบร้อยลงลง
นี่ ไอ้ดำ
กลับรับเขาก่อนเนี่ยอยู่ไหน ตัวก็ดำมองไม่เห็นอีก
เออ หายไปไหนวะ เฮ้ยอะไรเดินผ่านอ่ะเฮ้ย
ตัวก็ดำมองไม่เห็น
อยู่ไหนกันวะเนี่ย
เขาหายไปไหนวะ อ้าว
เฮ้ยมันมาแล้ว
เรียบร้อยครับป่ะครับ
หนีดิ
อุ้ยอุ้ย อุ้ยคุณเห็นไหมนะ ผมเห็นแล้ว หนี หนีดิมันมาแล้วอุ้ยมันมาแล้วที่ไหนวะนี่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ลงไปว่ายน้ำดิสีจะได้หลุดออก
โคตรกลัวเลย เดี๋ยวหาประตูก่อนช่วยหาประตู ช่วยหาประตูก่อนครับ อะไร รั่วจ้ะ
ใช่
หนูเปิดประตูก่อนนะ
อะไรนะ
เอาเอาเอา
ประตูเนี่ย เฮ้ยเปิดได้ว่ะ
มันห้องผมเลยดิ
เอา
โอ้
อะไรกินขยะ
คุณไม่ได้เจมเอาไงดีครับเอาไง
ผมแค่ล้อเล่น
เอาไงดีครับ
นี่เปล่าเนี่ย
เฮ้ยห้องคุณเหรอ เฮ้ย
ไม่ใช่
ห้องคุณนะครับนะ เอ้า
เออนั่นแน่นั่นแน่
ไหน
บ้านเล็กว่ะ
ผมเปิดไม่ได้เฮ้ยเนี่ยแล้วแบบเนี่ยบ้านผมอะนะเนี่ยบ้านผม ผมเจอบ้านผมนะ
พาทัว โอ้ยโอ้ย
เออ เนี่ยเปิดตัวไป เฮ้ยเปิดได้เอ้ยเปิดได้จริงใช่ อ่าอุ้ย อุ้ย อุ้ยอุ้ย
ไอ้ขี้
เฮ้ยมีกุญแจ แจว่ะผมได้กุญแจ ขี้ผมได้ขี้มา
เฮ้ยมันวิ่งไปวิ่งไปจังวะ
ผมได้ขี้ว่ะ ไปไงต่อเนี่ย
ไอ้ผมเนี่ย
วิ่งวนวิ่งวน
แม่ง
เฮ้ยกลับทางเดิมครับ
แล้ว
อ้าว
เราใช้พรางตัว
เออ
ทาสีดำ
มองไม่เห็นเลยผมว่าถ้าผีเจอน่าจะมองไม่เห็นนะ
ผมก็กำลังไปอยู่เนี่ย
อ๋อกลับไปที่ยิ้มครับคุณเจมส์กลับไปที่ยิ้มกลับไปที่ยิ้ม
ฮะ
อ้าวผมไม่รู้ เอาคนนั้นไปไหนเหรอวะ
เฮ้ยนั่นไง นั่นไง ไปแล้วโอ้โห
คนนั้นไปไหนละ
โอ้โห
เฮ้ยเขาไปไหนเหรอวะเฮ้ย
ไม่รอแล้วนะเด้อ ไปรอเลยนะ
โอ้ my god โอ้ my god
อยู่ไหนวะแม่
เอาเขาไปไม่รอเพื่อนเลย
ได้ปะ
ดูครับดูคนครับ
รถ
คุณไม่ได้เจมใช้นะแต่ไม่ได้มารถ
ไป อะไร
เฮ้ยเนี่ยมันเป็นภาษา
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
อะไร
คุณ ไม่ได้เจม
มันคืออะไร
ดูดิ
เอาแล้ว
เมื่อกี้เห็นที่ประตูปะ
เรา
เฮ้ย
จะได้เข้าโกลเรดิโอแล้ว
ใช่ครับเนี่ย เฮ้ย เข้าไปดูแล้วเข้าไปดูแล้ว
ไอ้เฮ้ย ไอ้
ประตูปิดเอง เฮ้ยเองว่ะเฮ้ยประตูเปิดแล้ว
อุ้ย
เฮ้ย เนี่ยเดี๋ยว
ไอ้อะไรปู
เฮ้ย อะไรครับเนี่ย
เดี๋ยวมันไม่มีไฟฉายเหรอ
ที่ไหนครับ อุ้ยอุ้ยเฮ้ยเฮ้ยใครอ่ะอุ้ย ใครครับเนี่ย
เออแม่ง
รั่วจัด
ต้อง
เออผมก็ว่าแล้วอย่างมืดเลย
What the fuck bro
อุ้ย อุ้ยกุญแจป่ะใช่กุญแจป่ะ
ไป
เจอกุญแจ มืดจังวะ
ร้องได้
เฮ้ย เฮ้ย ใคร ใครอะ เขามาร้องไห้เนี่ย คุณทิ้งเขาหรือเปล่าเนี่ยเฮ้ย
ไปเลย เฮ้ยเก้าอี้บังมองไม่เห็นนี่
ออกไปแล้ว ทำไมเกมนี้มันมืดจังวะเนี่ยมองอะไรแทบไม่เห็นเลย
เฮ้ยตรงไหนวะ
เกมนี้มีไฟฉายแล้วครับเนี่ย
เฮ้ยนี่ไง
เกมนี้มีไฟฉายแล้ว
เห็นเลย เห็นไอ้อมเลย
ไปไงต่อ เฮ้ยมีประตูเนี่ยมีประตูเนี่ยทุกคนเนี่ยประตูเนี่ย
มีไวโอลิน ไวโอลินไวโอลิน
ประตูเนี่ย อุ้ย
โอ้ย อ๋อมืดมืด
เนี่ยน่ากลัวว่ะ
โอ้โห
ไปดิไปดิ
เฮ้ยมีทางลับว่ะ อ้าว
ถามจริงถาม
เดินไม่ ไป
what happened อุ้ยอุ้ยทางยาวซะ ด้วย
Come on bro
ทางยาวทางยาวเนี่ยทางยาว
เขาไม่ได้ใส่แบบไหนใช่ปะ
มานี่สิ good boy
ระวังนะครับ
เฮ้ยเดิน
มีผีอาจจะมีผี อาจจะมีผีนะ
เอ้อ
เฮ้ยใครอยู่ข้างหน้านะใครอยู่ข้างหน้าวะนะตัวขาวนะ
มาลาเรียเป็นโอ้ย
เพื่อนผมอะนะ อุ้ยกลายเป็นสีแดงอุ้ย ผมเสียววิ่งเข้ามาวะเอาไปแล้ว
โอ้ย
พาราเลียเฉย
รอด้วยเฮ้ย
รั่วรั่วอุ้ยอุ้ย
คุณโอ๊ตรอด้วย
น่ะดูไอคนนั้นเขาไม่รอเลยอะไม่รอ
เน็ตไม่ดีมันต้องเปิด OBS หลายอย่าง
มิสเตอร์เจมกูเดินช้า
แม่ง เฮ้ย
ครับ เฉย ประตู
รู้ป่ะเขาอ่านว่าอะไรเขาอ่านว่า
โอ้โห
ชี่ฉีเชื่อชื่อ
เฮ้ยเอา
ผม
อ๋อ
ไงครับเนี่ย
อะไรก็ผิด
เขาอ่านว่า
โอ้ย ไอเวนี่มัน
สั่งชื่อ
เดินช้าไงเน็ตกากเน็ตกาก
โอ้ my god
โอ้ยรอด้วย
ไม่รอ ไม่มีใครรอเลยครับเนี่ย
เอา ได้นะไอที่นี่
ดูดิครับดูไอคนนั้นเขาก็ไม่มีแต่เจมโก้เดินช้าที่หายเลยเนี่ย
โดนพี่โดนพี่
โอ้ย
ก็เน็ตมันไม่ดีคือด้วย
เอา ดูทำครับดูทำ
เขาไม่ดี
ติ๊กมาจะ
มันอยู่บนสะพานอ่ะ
เฮ้ย ไอคนนั้นไปไหน
ขึ้นสะพาน
มองไม่เห็นเลยคนนั้นน่ะ ไปไหนแล้ววะ ไหนวะ เดินไปอยู่เนี่ย แล้วตัวครับ
วู
เดินไปครับ มีแต่เจมรีบมา
แต่ตอนมืดเขาด่าหมด
มีแต่เจมรีบมาครับรีบมาครับ
ตะโกน เฮ้ย
ถ้าเรื่องหรูแล้วเนี่ยรหัสหรู ใครจะเข้าไปครับผมไม่เข้านะครับ
เอ้ยผมกดผม
รีบมา หากุญแจว่ะ
กระโหลง
หากุญแจ
อันนี้
ประตูที่ซ่อนอยู่ โอ้ไม่มีใครรอผมเลย
เราต้องอยู่ด้วยกัน ตายก็ตายด้วยกัน
ยังไม่มีใครรอผมเลยยังผมหลงทาง
เอ้ยเขาตายเหรอ โอ้แม่ง
เฮ้ยรุ่นใหญ่เขาเจอกุญแจแล้ววะรุ่นใหญ่เขาเจอกุญแจวะ
มันเสียง
รุ่นใหญ่เจอกุญแจ อุ้ย กลัวผีวะเดี๋ยวผีมา เออ
เอาไปเลยไปเลย
เสียงใครเหมือนใครเหมือนใครเลย
เดี๋ยวผมไปกับผมเอง
ใครผิวปากเลยครับนะ
เฮ้ย
คนละทางเลยคนละทางเลย
มัน
อุ้ย
มืด
ที่ตกใจ
ขึ้นด้วย เฮ้ยไม่อยากไปแล้ว
อ่ะ ผมไปเจอ ผมไปทางนี้ผมไปทางนี้ ไม่เห็นมืดจังเนี่ย
ไหนบอกว่าเป็นเกมน่ารักน่ารัก
อะไรไม่เห็น
กลัวเลย แม่งเอ้ย
กลัว กลัวครับ
เฮ้ยผีผี
ผมกลัวแล้วเดี๋ยวจะแตก
มันมาเข้าทางเข้าทาง
ไม่ทาง ไหนไหนไหนวะไหนวะ
โอ้ ไอ้โอ๊ต
อุ้ย อุ้ยเชี่ยมา คิดว่ามิสเตอร์เข็ม เชียวิ่งเร็วจังวะไอ้เชียวิ่งเร็ววิ่งเร็วเกิน
เฮ้ยเฮ้ยมันเข้ามา
เชียเชีย เชียไอ้เชีย
พี่ดูพี่
ไอ้เฮ้ย จุกจุกจุก
เอาได้ดิ
ตาย รวยจะอ้าวเกิดใหม่วะ เออเกิดใหม่ได้เหรอ
เดี๋ยว มันต้องมี
อ่ะ
เฮ้ยนี่ไงไป
อย่างนี้ก็สวยดีครับเกิดใหม่ได้อย่างนี้
ได้ไฟแล้ว
เออเอา
ตามมา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไหนไหน ไหนไหน ไหนว่าผีเนี่ยอยากเจอวะไม่ได้ตึงเท่าไหร่ ไม่ได้ตึงเท่าไหร่ผีอะอุ้ย
ทางตันคุณจะไปทำไมเนี่ย
อุ้ยอุ้ยเหี้ย
เฮ้ยเดี๋ยวมันมีเสียงคนร้อง
อันนี้น่ากลัวกว่าอีก
เฮ้ย
เฮ้ย จำทางไม่ได้เลยเนี่ย
โอ้โดนคนแรกเลย
อีกแล้ว
ผม
กูนอนอีกแล้วเนี่ย
เดี๋ยวกุญแจหาย
ไม่เห็นไงอู้ไอคนนั้นไม่บอกอ่ะ
ชิน ไอชินกูเจอผี
โอ้แม่กอด bro
ไอชิน ไอกูเจอผี
กุญแจแล้วหากุญแจมาอีกโอ้ my god โอ้ my god โอ้ my god เรดิโอ
มันอยู่แถวนี้เปล่า เราเห็นไหมเมื่อกี้
ไปก่อน
ไปดิคุณโอ๊ต
บอกเลยไปฟังเลยอ่ะ
เจอ
เฮ้ย ผมไม่ไปแล้วอุ้ยเนี่ยเจอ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 ทางกุญแจแล้ว
yes
โอ้ my god
เจอทางกุญแจแล้ว
ขอร้อง
อุ้ยผี
อย่า
ล้อ
รั่วจัด
เดี๋ยวทำสุด
เล่น
รั่วจัด
เดี๋ยวทำบุญไปให้
เฮ้ย
เดี๋ยวทำบุญไปให้
ขี่ได้กุญแจแล้ว
ขอร้อง
เฮ้ย เฮ้ย
อะไรวะ
เฮียแต่
มันคุยมันพูดอะไรของมัน
มัน
อยู่ด้วย คุณไปนำไป
เออ ผมก็ไม่เข้าใจอะเขาพูดภาษาเอเลี่ยนเลยเปล่า
คุณนำไป ยังไงเราจะไปไง ไหน
อู้
อะไร
ทางตันเนี่ย
ได้ยินแล้วได้ยินแล้ว
ดูทางตัน
ทำบุญไปให้ทำบุญไปให้
แล้วเบี้ย
ทำบุญไปให้สาธุ99สาธุ99รอดเถอะ
ถ้าเราเดินกลับมาเนี่ย
ได้ยินได้แล้วพี่ได้ยินอะไร
อุ้ยไม่เจอไม่เจอไม่เจอ
น่ากลัวปะ
ไอ้ผมอยู่ไหนเนี่ย
เออ โหลได้ยินยัง
ผม
กลับมาทาง
ได้ยินยัง
แต่คือ900เฉย
ได้ยินยัง ได้ยินยัง
แบบ ใช้กุญแจเปิดเลยใช้เปิดกุญแจเปิดกุญแจเปิด
ไอ้ผมเป็นตัวแบก
อะไรครับ
ขอร้อง
ไอ้ผมแบก
อ้าวอู้ในที่สุด ผ่านสักที กันฉี่
โอ้สาธุ